เดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปเป็นเป็นเป็นโต๊ะใช่ไหม
ครับครับผม เป็นเป็นอะไรนะ
เป็นเป็นกรุ๊ปเป็นโต๊ะ
เป็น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 กลุ่มใช่ไหม
เป็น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 อะไรเนี่ย
เป็นอะไร ผมผมไม่ค่อยได้รู้รายละเอียดอะไร
ถ่ายถ่ายรูปเป็นกรุ๊ปไหมฮะใช่ไหมจ๊ะ เป็นโต๊ะเป็นโต๊ะมาเลยจ้ะอ่า
เป็นโต๊ะนะอ่าเรียนเรียนเชิญครับผม เรียนเชิญครับ เป็นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่บอกรายละเอียดผมด้วยนะครับ คนอื่นใส่วิกสีสีดูดีหมดเลยยกเว้นสองคนนี้
เอาหมายเลขหนึ่งใครจ้า
เอาเรียนเชิญครับโต๊ะโต๊ะหมายเลขหนึ่งครับผม
ครับ ใส่มาสนาโป้งเลยนะสองคน
โอ้โห
ไม่ฝากให้ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อน
เรียนเชิญเรียนเชิญครับเรียนเชิญ
เรียนเชิญจ้ะแล้วเรียนจ้า
เรียงเตรียมตัวด้วยแล้วกันครับเรียงตามลำดับโต๊ะมาก็ได้ครับผม เรียงนี้
พี่ใส่หมวกเหรอ พี่ใส่หมวกเหรอ ถ่ายรูปนะจ๊ะ
ถ่ายรูปครับ สำหรับโต๊ะต่อไปก็เตรียมตัวเลยนะครับตัวเตรียมตัวไว้นะครับโต๊ะที่สองที่สามก็เรียงเรียงมา
ยิ้มนะจ๊ะ
หนึ่งสองสามยิ้มจ้าตากล้องเก่งมาก
เชิญครับเรียบร้อยจ้ะแม่
แล้วมาปางไม่ทำงานด้วยวันนี้ให้เด็กคนนี้ทำเนี่ยเอาเถอะ ติดครึ่งตัวมั่งข้างบนอย่างเดียวมั่งอะไรเดี๋ยวมี
ครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
พี่ปางใครตะขาบแล้วใครตะขาบให้แล้ว ใครตะขาบให้น้องต่อแล้ว ครับจ้ะ
ครับเชิญถ่ายรูปนะครับเชิญครับ
ใช่จ้ะ ครับกระดาษแสงแล้วใช่ไหม ฮะ ชอบดาวกระดาษแสง โอเค ไปถึงไหมต่อ ขอบคุณครับ เอากระเป๋ามาแล้วดาวเอ๋ยดาวน้อยเจ้าลอยสูงเด่น ในใครเขาก็แลเห็นว่าเจ้าสูงเด่นเหนือ ดาวดึง เจ้า เป็นดาวที่พี่อาจเอื้อมไม่ถึง อยู่เหนือดาวดึง พี่จึงได้แต่แล มอง อันนี้ยังไม่ได้ตรวจเมื่อกี้เห็นแล้วแป๊บพี่น่าจะโดนแล้วอันนี้ ขอบคุณครับนะเมื่อกี้ ขอบคุณครับอ่ะเชิญท่านต่อไปเลยครับ
เชิญครับ
คุณพี่ผมชอบมากไปไปกับแสง
เชิญครับโอ้โหโต๊ะคุณพี่นี่น่ารักนะตอนนี้
อ่า
ผมดีใจได้เจอน้องไรอัลเนาะ ตัวจริงหล่อมากเขาสวยเหมือนแม่เขา
เพลง นึกว่าจะเป็นงานตรุษจีนที่ไหน อ๋อไม่ใช่นะ นึกว่าเป็นงานตรุษจีน ฝั่งนี้ก็ได้นะโอเค จะจับดอกไม้จับดอกไม้วันรัก หนึ่งสอง ครับ อะไรนะแม่ไม่สั่งสอน พ่อสั่งสอนแทน ขอบคุณครับ โอ้แต่ละคนเนี่ยสร้อยมุกสร้อยทอง หน้าปล้น
น่ารักไม่ใช่น่าปล้น
อ๋อน่ารักน่ารัก
น่ารัก
ใครจ้าใครจ้ามาเร็วมาเร็ว
เชิญจ้าถ่ายรูปจ้า
น้องวันเสาร์ น้องกล้องจากน้องกล้อง
ขี้แกล้ง
ขอบคุณครับ
แย่ไปทั่วหมด
ขอบคุณครับ
ครับ
เรือนแพ เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ มามา เชิญนะจ๊ะสาวๆครับ ฝั่งนี้ก็ได้นะแม่ครับอยู่คนละสองคนได้นะจะได้ balance กัน นะ
เชิญจ้าเชิญจ้า
เดี๋ยวคุณแม่ไปขึ้นดอยเมื่อไหร่บอกด้วยนะ
ฮะ
ไม่ขึ้น
ผมเพิ่งลงมาจะให้รีบขึ้นไปไหน
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เรียนแบบเสียงเยอะมาก เชิญครับเชิญ มาที่สู่ มา มา ตอนนี้ นั่งสิบสองนั่งสิบสองมาแล้ว นั่งสิบสองคู่กับใครนะแม่ นั่งสิบสองคู่กับใคร คนที่ชอบเดี๋ยวมามาเลยมาเลย แล้วเราตัวเล็กด้วย นั่งสิบสองโอ้ยชายเดียวเลย
อันนี้บอกนะเป็นพระรถเสน
พระรัฐเสน หนึ่งสองสาม ครับผม
ขอบคุณครับเรียบร้อย เชิญครับ ครับ ครับ ขอบคุณครับ ฝั่งนู้นจ้าเชิญจ้า กระตุกกระตุกซ้ายนะครับซ้ายนะครับซ้ายนะครับ เอาซ้ายมากระตุกมาแล้วโอเค ดีงามครับ ขอบคุณครับน่ารักครับ ครับ ไปเลยจ้ะสาวสุพรรณเสียงดี นี่เขาร้องเพลงเพราะมาก
จำได้อยู่ เป็นเพื่อนกันอยู่เนาะ
มามา น้องกล้องไหนแม่จ๋า
นะครับมองกล้องนะครับ นะครับไม่อยู่
โอเคจ้ะ โอเคโอเค
หนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับ สุขจี
นี่ฟังเพลงไปด้วย
กระแส ธารา ระงมลมที่ยุวา ปรึกษา ดา อยาก
หนึ่ง สองสาม
ความชื่อ ชั่วนาทีช่วงนี้ ร้องไปเรื่อย จะหายรังเกียจเพิ่งเจอกันนะยังเป็นเพียงเดียวเดียว สิ่งที่จะทำ นานา สาราไรหลังสาริกาไรหลังจ้ะ เป็นนั่งน้อง ค่ำคืนนี้ขออาศัยตั้งสติ ขอ ยืนน้องจากเจ้า ที่คนมองเห็น คณะที่มา ไกลขอบคุณชายชาลา ใจ โปรดเห็นใจ สายตา ประมาณนี้ ลิขสิทธิ์ เอาเรื่องอะไรนะ น้ำท่วม จะท่วมแล้วอยากให้ท่วมสิ น้ำท่วมพอบ้าน มา หมดแล้ว คิดว่าน้ำแรง ให้คนแรงจะยังดีกว่า น้ำท่วมปีนี้ทุกบ้านล้วนมีแต่คราบน้ำตา ที่นี้น้ำกำลังคา น้ำตาไหลเพราะสายชม
พี่หนิงขอพี่หนิง
ดึงดึงปลั๊กอาจารย์ออกเลยได้ไหม ให้เขาคู่กันเอาหมดเลย
เดี๋ยวพี่หนิงขอวันว่างที่ตั้งใจ
วันว่างให้ตั้งใจ บอกแม่ว่าไม่ว่างแต่ไปเดินห้างตากแอร์นั่งร้านกาแฟแต่โทรบอกแม่ว่ากำลังยุ่งงาน ความสุขสบายค่อยค่อยลดใส่ใยผู้คน แม่คอยลูกทุกวันแต่ลูกลืมแม่ไป ทุกนาที ร้องไห้เลยอ่ะ อ่ะ
แม่ทำงานหนัก
เพราะอยากให้ลูกพักผ่อน
สลับกันแล้ว
บุษบา บุษบา จ้ะ ส่งกลิ่นหอมหวนหลับจวนใจแต่กิ่งก้านใบต้านแรงลม เออแดดมาชวนชม
มาชวน
ล้อมาแรงมาดมทั่วทั้งป่า บุษบาตาคมลายผมยาวเริ่มโตแต่งสาวข้าวไม้ปอง ใครใครก็อยากอยากลิ้มลอง บุษบาจะร้องไห้เพลินใจ
แล้วบทสบามาพอดีเลยด้วย ทั้งสี่ดอกเลยดอกไม้สวยมาก
น่ารัก
โอ้ย
นะ ท่าลังกาหน่อย
ดูสิ
นึกว่าหัวโล้น ใส่มาใส่มาใส่มาคุณใส่มาใส่มาฮะไม่ใส่แล้วครับผมจะทำมันงานผมเลยนะ เอาใหม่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 
มารวมๆกันแล้วตรงนี้แล้วสีม่วงๆเหมือนเงาะเน่ายังไงก็ไม่รู้
ไม่เหมือนใครทั้งนั้นเหมือนเหมือนชนเผ่าอะไรไม่รู้